ทุกท่านเคยได้ยินคำว่าคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดไหมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส แล้ววันนี้อยู่กับผมต้นVAR ครับ ก็ถือว่ามีประเด็นที่น่าสนใจก่อนเกมฟุตบอลยูโรรอบรองชนะเลิศที่จะเริ่มขึ้นกันในคืนนี้นะครับ โดยเป็นข่าวดราม่าของอาวาโร โมราต้านะครับผมที่เหมือนแกเนี่ยจะไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับ เพราะว่าโมราต้าครับกองหน้ากัปตันทีมชาติสเปนนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเอลมุนโดสื่อบ้านเกิดเกี่ยวกับอนาคตของเขากับทีมชาติสเปนเอาไว้ว่านะครับผมไม่มีความสุข ผมพบว่ามันยากที่จะมีความสุขในสเปน ผมเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าเมื่ออยู่นอกประเทศ เพราะผู้คนประเทศอื่นๆ ส่วนใหญ่ให้ความเคารพผม แต่ในสเปนไม่มีการเคารพสิ่งใดหรือใครเลยครับ นอกจากนี้โมราต้าเองก็ยังยอมรับด้วยนะครับว่าพร้อมที่จะอำลาจากแอตเลติโกมาดริดต้นสังกัดในลาลิกาสเปนครับผมเพื่อย้ายไปค้าแข้งในต่างแดนอีกครั้ง หลังที่เขานะครับถูกเพ่งเล็งครับรวมถึงวิจารณ์และจับผิดมากเกินไป หากเขาเนี่ยทำผลงานไม่ดีนะครับ และอีกหนึ่งประเด็นดราม่านะครับที่ถูกพูดถึงในเกมที่สเปนเอาชนะเจ้าภาพใหญ่เยอรมนีไปได้นะครับก็เป็นภาพที่โมราต้ายืนร้องไห้อยู่ข้างสนามครับโดยคนเนี่ยก็เข้าไปวิจารณ์ครับว่าโมราต้าร้องไห้เพราะว่าโดนกรรมการแจกใบเหลืองนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับนี่มันไร้สาระสุดๆครับที่ผมร้องไห้เพราะประเทศชาติของผม ซึ่งผมเป็นกัปตันทีมครับเราได้ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศได้แล้วครับบางทีสักวันหนึ่งพวกเขาอาจจะคิดถึงผมครับในแต่ละวันช่วงเวลาแห่งการจากลามันใกล้เข้ามา ดังนั้นผมจึงพยายามมีความสุขกับมัน นั่นคือเหตุผลที่ผมร้องไห้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ไม่ว่าจะดีหรือร้ายครับก็ถือว่าน่าเห็นใจนะครับสำหรับโมราต้าที่โดนจับผิดอยู่ตลอดเวลาครับถ้าวันไหนที่เขาเล่นไม่ดีเนี่ยนะครับทุกคนก็พร้อมที่จะรุมด่าครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าโมราต้าจะสามารถพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโรในครั้งนี้ เพื่อลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้หรือเปล่าครับและหลังจากจบยูโรนี้ไปโมราต้าจะย้ายทีมออกจากลาลิก้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันก็สำหรับวันนี้ครับขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลนะครับรวมเรื่องราวดราม่าต่างๆในวงการลูกหนังฝากกดไลค์กดติดตาม 90นาทีเอาไว้ด้วยครับ